โอ้โห มุมกาแฟของน้าเล็กเช้านี้ ดอกไม้สวยๆ ที่ริมคลองฮะ เนี่ย ดอกหงอนไก่ฮะ สวยงามมากๆเลยฮะ ดูฮะ สีของเขา ออกโทนชมพูม่วง แต่ละช่อแต่ละเส้น สวยงามจริงๆฮะ นี่แหละ ดอกหงอนไก่ฮะ
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าๆกับน้าเล็กฮะ ตื่นเช้ามาก็ กาแฟแก้วหนึ่งนะ จิบกาแฟพร้อมกับ อยู่กับธรรมชาติชมธรรมชาติฮะ อย่างมีความสุข นะสังเกตแววตา แววตาของคนมีความสุขฮะนะ ตื่นเช้ามา วันนี้มาที่สวนริมคลองนะ ดอกหงอนไก่นะ หลากหลายสีหลากหลายรูปทรงนะ ใบเขียวๆเนี่ยสวยงามมากนะ ดูแล้วสบายตาสบายใจฮะ เราจะเห็นได้ว่า ดอกของเขาเนี่ย มีสีสันที่หลากหลายรูปทรงแบบ หลากหลายเช่นกันนะ อันนี้เพิ่งเริ่มที่จะ แทงช่อบานออกมานะมันก็เลย ยังไม่พลูยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่นะ ก็มี แค่ไม่กี่ช่อเท่านั้นที่ดูสวยงามโดดเด่นนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะพาชมดอกที่มันสวยงามโดดเด่นกันนะนี่ฮะ เดี๋ยวไปชมกันนะ เนี่ยดูช่อนี้ เล็กๆนะฮะ แต่สวยงามฮะดูรูปทรงสวยจริงๆฮะ เห็นแล้ว สดชื่นเลยฮะนะ ตัวนี้ก็เป็นรูปทรงแปลกๆนะมี เป็นช่อปลายแหลมแล้วก็ ปลายเหมือน แป้งผัดแป้งนะของ สาวๆนะเนี่ยก็ สวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ส่วนช่อนี้สี เหลืองๆก็น่ารักดีฮะนะ ออก โทนเหลืองอ่อนนะ ก็สวยงามแปลกตาดี ช่อนี้ปลายแหลมฮะออกโทนสี ส้มๆนะ น่ารักฮะนะ อันนี้ก็ดูแปลกตาดีเหมือนกันฮะ สีชมพู พอมี ช่อเล็กๆนะเหมือนแท่งเทียนเล็กๆอ่ะนะ อยู่ด้านข้างๆเนี่ยช่อนี้ก็ สวยงามโดดเด่นเหมือนกัน นะสีออก เหมือนกับสี โอรสอะนะ สีพวก แปลกๆไปอีกแบบหนึ่งนะสวยงามนะช่อนี้สีออก เหลืองนะโทนเหลืองขาว แต่ว่า มีไปปลายก็ติดสีชมพูมาหน่อย ก็สวยงามดีฮะช่อนี้ออกโทน ส้มๆนะอมชมพูฮะ ก็ สวยแปลกตาฮะ ตัวนี้ก็น่ารักดีฮะนะ เนี่ย สวยงามเลยทีเดียว ช่อสุดท้าย สวยงามเหมือนเปลวไฟเลยฮะนะสวยงามมาก เนี่ยนะ สวยงามจริงๆนะก็ มีหลากหลายฮะนะนาเล็กก็เก็บมาให้ชมเป็นบางส่วนนะสำหรับคนที่ ชอบดอกไม้สวยๆนะ อันนี้คือดอกหงอนไก่ในสวนนะนาเล็กก็ พามาเยี่ยมมาชมกันนะ จิบกาแฟ ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาตินะ สวยๆงามๆนี่ สำหรับเช้านี้ก็ พามาจิบกาแฟชมดอกไม้สวยๆ ในสวนริมคลองนะของเทพมิตร สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ